Mercedes-Benz นำสื่อล่องใต้ทดสอบสมรรถนะ DE 350e พร้อมทัพ Plug-in Hybrid ครบ portfolio หลังจากทำการเปิดตัว DE 350e ได้เพียงข้ามวัน Mercedes-Benz ประเทศไทยได้ยกทัพสื่อมวลชน ร่วมเดินทางทดสอบสมรรถนะยนตรกรรม Plug-in Hybrid รุ่นใหม่ล่าสุด พร้อมด้วยยนตรกรรมรุ่นอื่นๆ ภายใต้แบรนด์ EQ Electric Intelligence by Mercedes-Benz จำนวนรวม 12 รุ่น ซึ่งถือเป็นครั้งแรกของ Mercedes-Benz ประเทศไทย ที่ได้รวบรวมสุดยอดยานยนต์ในกลุ่ม Plug-in Hybrid ครบทั้ง portfolio มาให้สื่อมวลชนได้ทดสอบสมรรถนะกันอย่างเต็มที่ ตลอดเส้นทางความยาวกว่า 800 กิโลเมตร จากกรุงเทพจนถึงจังหวัดพังงา เพื่อตอกย้ำภาพความเป็นผู้นำอันดับหนึ่งด้านยนตรกรรมพลังงานไฟฟ้า ตลอดเส้นทางนั้น บรรดาสื่อมวลชนจะได้สลับสับเปลี่ยน หมุนเวียนสัมผัสกับทุกสมรรถนะอันแข็งแกร่งจากยนตรกรรมของ Mercedes-Benz อย่างใกล้ชิด นอกจากนี้ทาง Mercedes-Benz ยังได้นำคณะสื่อมวลชนร่วมเป็นสักขีพยานในการมอบเงินสนับสนุนทางการศึกษาจำนวน 500,000 บาท และอุปกรณ์เครื่องเขียนให้แก่นักเรียนโรงเรียนเยาววิทย์จังหวัดพังงา เพื่อเป็นการสานต่อเจตนารมณ์ด้านความรับผิดชอบต่อสังคมที่ Mercedes-Benz ได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องเป็นระยะเวลากว่า 11 ปีอีกด้วย
Well, first of all, welcome at Mercedes-Benz. We're here in Phang Nga at the Yaowawit School, where we come actually regularly because it's one of our heartfelt projects where we support the school of Yaowawit.
ตอบคำถามว่า Mercedes-Benz ประเทศไทยมาทำอะไรที่นี่นะครับ ก็คือเป็นการมาเยี่ยมโรงเรียนเยาววิทย์อีกครั้งหนึ่งนะครับของ Mercedes-Benz ประเทศไทยกับคณะผู้บริหารแล้วเราก็พาพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านมาด้วยนะครับ เพราะว่า Mercedes-Benz เองเนี่ยเราให้ความสำคัญในเรื่องของการศึกษานะครับ
ประทับใจนะกับบรรยากาศที่นี่ แล้วก็การเตรียมการเรียนการสอนที่นี่ แล้วก็เป็นคอนเซปต์ใหม่เป็นแนวคิดใหม่ที่จะช่วยพัฒนา เยาวชนบุคลากรของประเทศไทยเนี่ยให้ขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะครับ
It's indeed my second time, and I feel very proud to be part of provide a platform for this school by bringing so many journalists with us.
ครับคุณโทเบียสเนี่ยมาครั้งที่ 2 แล้วนะครับ แล้วก็บอกรู้สึกภูมิใจนะครับที่ได้มาแล้วก็ได้รวมการมาทำ CSR ดีๆ แบบนี้กับการ Test Drive นะครับ เดี๋ยวมาสัมภาษณ์คนที่มาครั้งแรกว่าคุณพัฒครับมาครั้งแรกรู้สึกไงครับ
ก็ประทับใจมากครับสำหรับครั้งแรกของผมนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นโรงเรียนเล็กๆในต่างจังหวัดนะครับที่พังงาเนี่ยแต่ว่าทั้งบรรยากาศในการเรียนนะครับทั้งหลักสูตรในการสอนของภาษาเนี่ยครับก็ดีดีมากๆเลย
คุณแฟรงค์แล้วก็คณะผู้บริหารก็อยากจะเชิญชวนว่าสำหรับท่านที่ยังไม่มั่นใจหรือท่านที่สนใจนะครับ ก็ขอเรียนเชิญไปทดสอบรถยนต์ในกลุ่ม EQ นะครับที่ผู้จำหน่าย Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการทั่วประเทศ